โอ้ยโอ้ยเกือบชนเกือบชนโอ้ขอดู react
ที่ทำไมมันไม่หัก
อ้าวเย่
เหี้ยจะถูก สอง
มันคือการแสดง
<coughs>
จริงเหรอ
นะ อ่า เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
มามาบ้านใหม่ผม มามารีวิวบ้านบ้านใหม่บ้านใหม่
โอ้โหรีวิวบ้านบิ๊กไม่กินนะ
เชิญเชิญเชิญ
อ่า ไม่เกรงใจนะ
พอพอดีพอดีเพิ่งเพิ่งย้ายเพิ่งย้ายเข้าป้ายราคายังติดเลย
<laughs> ทำไมไม่แกะออกป้ายราคาเนี่ยกลัวมันจะเก่าเหรอ
โอ้ เนี่ยสบายเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่มีทำอะไร
อันนี้ใช่ป่ะออฟฟิศใหม่ที่เราจะทำกันอะ
ใช่ใช่
อืม
มีงบเท่าไหร่
มี
ตอนนี้เก็บได้แล้วยี่สิบคน
ดอกเท่าไหร่สิบห้า อันนี้อันนี้เก้าอี้นี่สั่งทำจากประเทศไหนอ่ะเนี่ย มีลดราคาด้วยในป้ายแดงนะ อ่ะพี่มันบิ๊กเชิญเข้ามาแล้วเข้าเข้าไป
มาเชิญครับเข้ามาเข้ามาเข้า ไม่ไม่ไม่ต้องใส่อันนี้คือไว้กันกันน้ำท่วม
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
น้ำมาใช่น่ะน่ามันมาดูเนี่ย
อ๋อ ทำไม
มาดูว่า
บ้านมัน
สวย
อ๋อ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรไอ้เหี้ย <laughs> ชวนชวนเข้าบ้านทางหน้าต่างบ้านไหนเขาทำกันเลย โอ้
แล้วก็วันนั้นจานไปกับมิเตอร์เข้าหน้าต่างไม่ใช่เหรอ
ทางไหนทางไหน
เราเข้าไปบ้านผู้หญิงไปขโมยเอ้ยไม่ใช่ไป
เฮ้ยขโมยเลยเหรอไอ้ไอ้โจรปล้นกางเกงใน ครับเนี่ยก็คือการ
เฮ้ยเก็บเขา
โอ้ยโอ้ยเกือบชนเกือบชนโอ้ยอย่าอย่าเล่นอย่าจี้ดิยิ่งบ้าจี้อยู่
สองสอง
มันคือการแสดง
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
แสดงสมจริงเลย ครับนี่ก็เป็นการมาเดินซื้อของ จะทำออฟฟิศใหม่
เดินซื้อของใช่ครับเดินดูเฉย
อืม พวกเราจะทำออฟฟิศใหม่กันนะครับ ฮะ
นี่เราได้เสื้อตัวนั้น
เฮ้ยเสียกู
มา
เฮ้ย รู้สึกเก่งๆเหมือนกันนะ มาถ่ายในที่ที่สาธารณะเนี่ย
บอกแล้ว
ฮะ
เราไม่ได้ถ่ายที่สาธารณะ ถ่ายในที่ public
พับพับบิกพับบิกคืออะไร แปลไทยก็คือคือกันเลย
public ก็คล้ายๆพับผ่าแหละ
ฮะผ้าผ้านี่เรียบไหมต้องรีดก่อนปะ โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนผม
อืม
ผมก็เป็นอย่างนี้นะถ้าหมอยก็เป็นอีกแบบ
เอีย มันใช่ไม่ดีอ่ะ ได้เวลาว่างๆไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิดกันหรอก
ไม่หวี
Okay.
เออ ไอ้พวกนี้มันหมกมุ่น
แหม เวลากินข้าวชอบดู วิดีโอ
เออว่ะน่าสนน่าสนฮะเท่าไหร่
เกะกะไปซื้อเคสโทรศัพท์แต่ที่นี่ไม่ดีกันหรอ
ยี่สิบเก้าเอง
เออมิจะซื้อเคส iPad นะ
นี่อันนี้ยุคเก่าเหรอ
iPad รุ่นเลยโคตรเหลี่ยมเลยดิ
เหรอ
iPad รุ่นเลย
ฮะ
อย่างเหลี่ยมเลย
เออว่ะเฮ้ย iPad รุ่นนี้จ้าบดีว่ะแล้วทำไมกำหัวกำ ไหนขอดู react
ทำไมมันไม่หันวะ
มึงอะหัน มันน่ะไม่หันหรอก
เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยใจกับไอ้พวกนี้จริงๆเลย
พ่อด้วยกัน
อะไรทำอะไรไอ้บ้าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนี่มันต้องออกมาเป็นอย่างนี้ดิ ใช่ปะเออใช่แหละ
ทำไงวะ
บอกซื้อไปใช้ไม่ได้เลยหานะเว้ย
โยนไปไงวะ
เออ อาจจะทำห้องนี้ใช่ปะใครเป็นสปอนเซอร์อะ
ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
ไหนไหนไหนลองลองทำให้ดูดิไฮดรอลิกเป็นไง
อี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่
ล้ำล้ำว่ะล้ำว่ะ
ไอรอบปะ
อ่ะ
อ่าโอ้โหอย่างเท่ ดูหน้าจอดิ
อ่า เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็ได้เวลา ได้เวลา <laughs> เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะเออซื้อเทียนให้ป๊อปดิ
แต่เขาจะซื้อแบบ แต่อันนี้มันแบบหอมเลย
แต่ด้วยได้แล้ว
กินขนม
ให้กินไอ้คะเนนหอมดิ
คะเนน โอ้โหมีมีมีการให้กันดมด้วยโอ้โห
กลิ่นมันช่างเย้ายวนจังเลย
What the fuck? เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ โอ้ย <coughs> กูชักหวั่นใจแล้วไปดีกว่า ฮะ
ของเล่นสำหรับคนโสด
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
อะไรโอ้
อย่าหาทำไป ทำเป็นของดี
เอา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 ยังไง ใช่เหรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ๆโอเค
โอเค
น้องเสียงมันน้องเสียงมันโคตรน่ารักเลยเฮียโอเค
เออแอบแบลแต๋วแตก
โคตรหนักใจเลย
โอ้
ตู้แล้ว
ไหนไหน อยากรู้ว่าตู้อะไร ตู้เสื้อผ้าไงเห็นปะ
แต่อย่างแพงเลยดูราคา
ลดราคาแล้วนะอันเนี้ย
โอ้ยใหญ่ดี
อะไรใหญ่
เอาไว้ซ่อนเอาไว้ซ่อนเมียน้อย
เออใส่ได้หลายคนนะ
เออ
พูดถึงก็
คนนี้ล็อตหนึ่งคนนี้ เด็กเหรอยา
อ่ะไปกันต่อสถานีต่อไป โอ้ ดอกไม้ดอกไม้
ผมรักคุณ
ไม่รักมึง ไม่รักมึง
มอบให้ เอฟ ซี ผู้หญิงมอบให้ เอฟ ซี ผู้หญิง
เออ ใช่ไหมไอ้นี่ก็มโนคิดไปเองเรื่อย
คิดเยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีห้องน้ำนะอยากมีอ่างเนี้ยอยากลงอ่าง
ก็ลงไปที่ของเรา
ฮะ อ่างอ่างเล็กก็เตี้ยวเดียวเองจะได้อ่างใหญ่ๆลงได้สองคน
เอาออกไปออกไป
นะเดี๋ยวจะดมไหม
ออกไปออกไป
ฮะ
ออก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 
เอาจริงอะโอ้ย
ใส่ไม่อยู่
อันนี้สวยอันนี้สวย
เออนี่กลิ่นสบู่ เฮ้ยกลิ่นของนี้เฮ้ยหัวเรียว ยี่สิบเก้าโคนเอง
มันจะมีไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ
ใช่เหรอ
ไอ้เซตที่ว่าขายหมอนขายอะไรพวกเนี้ย
เออเออ
หมอนถอย
หมอนตัว ใช่เล็บใช่เล็บ
ใส่เตะ
ไอ้พวกคนดังถ่าย เอฟ ซี ดู
ไม่ดังเลยครับ
เอาเอเอซีส่ง เอส เอ็ม เอส มา
อ่าไหนไหนไหนดูดิ
เอีย
แต่เห็นพี่วิทย์
ไหนดูดิ
เอามาด้วย ส่งหาหาบ่อยกัน
เวลาดูยืนเยี่ยวออกมา
ไอ้ปลาไหลนี่น่ารักดีว่ะ
เวลาดูยืนเยี่ยว
อะไรวะยืนนี่ยืนเยี่ยวเลย
เวลาเก็บเวลาเก็บก็แบบนี่ไงเวลาเก็บเวลาเก็บก็พาดบ่าไว้เลย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเหลือเหลืออีกฉากหนึ่ง
เนี่ยเจ๊ดูเนี่ยของแท้ของแท้เวลายืนเยี่ยวก็ยืนเยี่ยวอย่างเงี้ย โจก ชั้นน้อยชั้นน้อย
นะฉากน้อย
โอ้ย เล่นไปถั่ว
นี่นี่อันนี้มันพังงาดกว่าเห็นปะ
<laughs> เวลาผู้ชายตื่นเช้ามานะครับทุกคน ผู้ชายตื่นเช้าทุกคนมาจะเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีชาวโลก
เป็นอะไรเป็นไดโนเสาร์
เป็นไดโนเสาร์ใช่
โอ้ยเนาะ
ไปเล่นเลยไปเล่นห้องนี้เลยไปไป
เนี่ยถ้าของคนมีเมียแล้วประมาณเนี้ย อันนี้ของคนโสด
ของโสด
ของคนมีเมีย
ทำไมทำไมตัวมันเล็กลง
ตัวเมียไปกินไง
โดน โดนเมียรีดน้ำ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไม่ได้ฮะ
มันเล่นอะไรของมันเนี่ย ไหนกว้างเหลียวหลังเขาทำไง
มันมันเหมือนดีกับมัน
กว้างเหลียวหลังเขาทำไง
ไปเลิกเลิก
ไอ้เหี้ย
หลัง
นี่ผม
หึ
ไกลคมไหม
คมปะล่ะคิดว่าอะไร
ลองแทงดูเลย
เอามาตัด
คิดว่าคมนะ
เอามาตัดใจขาดปะ
ไม่รู้อ่ะ
เดียวไม่เอาไม่เอาไปซ้อมทุกวันนี้ละ
ไปไปไปกูไปฟังไป ไปไปกูจะนอน
โอ้
นอนเลยเนี่ยกว้างอะไรอะรู้กัน
เออเออเออ
หาทำเด้อหาทำเด้อ
บอกเลยเป็นหมันเป็นหมันเนี่ยแหละสมัยก่อนเขาทำแบบว่า
เนี่ยเด้อ
เขาเก็บคลิปหมันมาหมันมา
คลิป
หมันหมัน
ทำหมัน
ทำมันทำมัน
ทำหมันทำ
เออหมันแห้งมันแห้ง
ทำมันมีหมอนไหนดีๆแนะนำบ้าง
หมอนอะไร
หมอน แบบจะได้ฝันถึงเธออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดูมินิเตียงมินิเตียง
วิธีเทสเตียงครับ
ไหนไหนไหนเทส
ไม่ชอบนอนนิ่มๆ
ชอบนอนนี่แข็งเหรอ
ถ้าหมอนแบบนี้มันดีป่ะวะต้องลองนอน
ใช่ไหม
โอ้โหใครบอกแข็งวะ
มันแฟบปะ
มันมันคือมันมันจมไปก็คือมีต้องนอนหมอนค่อนข้างสูงตรงคอเขาเลยปวดคอ
ไม่แต่มันก็
เนี่ย
เนี่ยต้องนอน
มันก็
พี่ชอบเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไทยทอยเนี่ย
ต้องนอนอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย
มันก็คืนตัวนะ
เนี่ยอันเนี้ยโอเคกว่า
เอาไม่ตรงนี้มันก็เป็นโค้งเข้าเข้าเขา
ไม่อันนี้ดีกว่า เออมันหนุนไทยทอยดีกว่า
โอ้มันสูงอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่ใช่หมดเป็นเซลล์ขายหมอน แต่รอรอครับ
<laughs> เซลล์ขายหมอย
รอครับคุณลูกค้า
มึงแนะนำลูกค้ามึงอย่างนี้เหรอ
เออ
หาเล่นไปทั่ว
ของเขา สรุปอันไหนดีกว่าครับลูกค้า
เอออันไหนดีอันไหนดีกว่า
หมอน
อะไรได้อะไรกันบ้างวันนี้ ได้เยอะเลย ได้อะไรบ้างเรา
ไม่รู้ง่วง
ไม่ได้ใจเขาโอ้โหเออเออ
ดูตาดิ
นึกว่าจะเสีย ซื้ออะไรแบบเยอะแยะเต็มรถเข็น สุดท้ายก็ได้ของกระติ้วเดียว
มาเรื่องมอง
อันนี้ดูนี่
กระโดดถีบไปเยอะ
ไหนน้องน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นิวไปไหนวะ เดี๋ยวดูนี่ ได้อะ ฮะ
อืม
มาดูเตียงสองสาว น่านอนวะ อ่ะนอนรอมันได้ไหมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นไหมล่ะจะทำอะไรกูเนี่ย
เนี่ยพี่ทำ challenge เด็กยี่สิบสี่ชั่วโมงแอบกันในเกม
เอ้ยเย่เอ้ยเย่
ลองลองไหมลองไหม
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ใช่ไหมคนแต่ของเขาเข้าใจผิด
โอเคครับมันมันจะความโดดใช่ปะ
ฮะ
แม่ตอนเด็กชอบเล่นไงยืนแล้ว
แล้วเป็นไงตอนตอนโตเป็นไงเวลาเล่น
ตาย <laughs> ตอนเด็กสนุกตอนโตอาย
เฮ้ย หนักใจกับไอ้พวกนี้
แต่เท้านี้เลย แต่เท้านี้เดินไป
อ่ะโอเคอย่างวันนี้ก็ โอเคแล้วซื้อของได้แค่นี้
นี่ครับกำใจดี
<laughs> ครับใช่ใช่ ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
ถ้าใครไม่ชอบก็ด่าได้นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในช่อง อ่าแต่ได้นะไอ้ตัวนี้รับรองรับรองมา ด่าได้ครับด่าได้ ครับแล้วใครสนใจอยากเห็นมิกวิกินทำอะไรแผลงๆก็ลองเขียนเอส
เอส เอ็มเอสเข้ามาก็ได้นะครับ
เอ็ม เอสเข้ามานะครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะๆนะครับ
อืม
มิกมิกเขาเรียกอะไรมิกเอมิกสมยอมที่จะทำนะครับเขาเรียกอะไรวะสมยอม
อ่า สมยอมสมยอมเขาเรียกอะไรวะเต็มใจที่จะทำ
เอ อ เออเต็มใจที่จะทำ
อ่าก็ลองส่งกันเข้ามาดู มันไม่ตามมาเลย อ่ะโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ เย้
ฮะแค่บอกว่า
Vet du, nå, den här, den här killen han, han har snott en påse.
เออซื้อของไปแจกห้าถุงอะเฮ้ย
Jag ska betala sen.
โอ้ยไอ้เหี้ยเซ็นบ้านนี้เขามีเซ็นกันด้วยเหรอ ดูดูดูความดูความจังไรของเขา ดูดูดูความบ้านนอก
เอ้ย ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อย
เออ
อืมอย่างฮะ